กำลังขั่วบักบก ขั่วแอลมอนด์ ขั่วให้มันสุกๆ มันกรอบ มันก็มัน
มันกินแล้วบ่
รสชาติแซ่บอยู่ แต่เฮาผ่ามา มันก็บ่ทันได้ มันบ่กรอบปานใด มันบ่มันปานใด แต่ว่าคันขั่วให้มันสุกๆ มันกรอบ มันสิแซ่บ มัน สวัสดีจ้า ช่องเกษตรอินทรีย์ มากินข้าวจ้า นี่กับป่นปลาเข็ง ป่นปลาเข็งกับส้มปลาน้อยนี่ อันนี้เฮาเอาเข้าเวฟมันสุกแล้วนี่ เนี่ยจ้ะ เบิ่งพ่อใหญ่ลาวสิจ้ำให้นะ นี่ กับบักพริกหน่วยนี่จ้ะ บักพริก
นี่พริกหน่วยเด้อลูก
นี่พริกหน่วยนี่จ้ะ นี่พริกหน่วย เห็นบ่ เนี่ย บักพริกหน่วยเพิ่น สมอกินกับป่นกินกับส้มปลาน้อยจ้ะ ผักกระถินนี่ ผักข้างฮั้วบ้านเฮา เนี่ย มาเด้อจ้ะ มากินข้าวเช้านำกัน แซ่บๆ เนี่ย คำใหญ่หลายพ่อใหญ่ นี่จ้ะ สมอ ป่นปลาเข็ง ผักกระถินข้างฮั้ว บักพริกหน่วย พุ่นน่ะ ยายละกัดบักสมอ บักสมอ แซ่บๆ มาเด้อจ้าเด้อ นี่จ้ะ จ้ำส้มปลาน้อยเสย แซ่บ
ปลาน้อยบ่ปรุง
จ้ะ มาเด้อจ้า กินข้าวนำกัน กินข้าวเช้าแซ่บๆ จ้ะ จ้า เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ จ้า สวัสดีจ้า